มาเบิ่งการลอกสติกเกอร์สิรับเหมาเฮ็ดห้อง เอาเด็กน้อยมานำพี่น้อง รับเหมาเฮ็ดห้องทั้งครอบครัวเลย สิทาสีใหม่สิทาสีใหม่ รับจ้าง รับเหมาเพิ่น พอเพิ่น เบิ่งน้องลอกไปตั้งหลายอันแล้วพี่ยังบ่ได้จักอันอยู่ พ่อบอกต้องเอาเทียนไขมาลอกแต่ว่าลอกสีก่อนลอกสีก่อน ที่หลังอย่าเอาจังซี่มาติดหาเลยนะมันบ่ทาสีเอาซะ มันเฮ็ดยาก มันยากด้วย แต่ว่า ยากว่าไง ไปไหน รอดนี้เหรอ จริงเหรอ
เออลอกหมดเลย
แน่ใจ
ใช่
เฮ้ยเสียดายนะพี่น้องเอ้ย เสียดายค่ะเสียดายเนี่ย มารับเหมาทาสีของเพิ่นก็ได้ อะไรในบ้านก็ครอบครัวสิรับเหมาเรื่อยๆหาเฮ็ดอิหยังไปเรื่อย
แล้วมันจะล้างออกไหม
นี่คืองานเสริมออกตัวเนาะเอากันไล่มาล้างด้วย มันก็เป็นกาวธรรมดาซื่อเนาะ บ่ล้างกระเป๋าเลยพี่น้อง มันมีกี่ฝุ่น นี่กี่ฝุ่น โอ้ย สิใส่น้ำธรรมดาใส่สไลด์น้ำเลย มาเบิ่งพี่กับน้องลอกห้องพี่น้อง ลอกห้องลอกห้องเขามาทำลายห้องเลย ทำลายห้อง แต่งตัวเลยไปเฮ็ดฟันอย่างเดียวเลยไปเฮ็ดฟัน
กูใหญ่คลินิกเลย
เฮ็ดฟัน4 โมงแลง
คลินิกมันแพง
เดี๋ยวเขาที่บ้านออกไรอ่ะให้มันออกไรอ่ะ เดี๋ยวเขาที่ออกไรอ่ะเขาว่าสวยเลย เออย้ายก็ย้ายหรือว่าดีเหรอ เออ
ฟ้าอิ้วทำไมอันนี้เร็วแท้
เดี๋ยวที่ไหนวะ
ของกูมันเป็นแผ่น
พี่น้องเขาบอกกันได้สิได้พี่น้องที่กูมีเรื่องธรรมดาเนาะแต่ว่าเพื่อนฝูงบ่ค่อยบอก
ของกูมันเป็นแผ่นเล็กๆเองอ่ะ
เพื่อนฝูงบ่ค่อยบอกหรอก กูอะไรเยอะแต่ข่อยบ่ค่อยถนัดนะข่อยบ่ค่อยถนัดข่อยเอิ้นเสียว
แม่แล้วคือหลอกไหนวะแม่
ไม่อันนั้นมันไม่ได้เหนียวแบบนี้ ฝั่งทางนั้นน่ะ ฝั่งทางนั้นไม่ได้เหนียวแบบนี้ดิ
อันนี้เหนียว
โอ้โอ้ no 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 no.